I don't, I don't, I don't wanna wake up. I don't, I don't, I don't wanna wake up. Nightmares when you lay there, you can stay here.
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับออกมาชาแนลออกมาชาแนลวันนี้ออกมาชาแนลกับสีมาอยู่ทงอยู่หน้านะคะวันนี้ออกมาชาแนลกับสีมาขุดหน่อใหม่ให้พี่น้องนี่กอไผ่คุณมาเก็บหน่อใหม่นะคะมื้อนี้กอไผ่อันปลูกไว้นะคะ
หน่อไม้พี่น้องหน่อใหญ่ใหญ่ น้าเป็นคนสับนะคะ อุ้ย
นี่นะคะหน่อใหม่มาสับหน่อใหม่ไปกินพี่น้องหน่อบอกง่ายนึงบรรยากาศรอบๆค่ะ อยู่หมองแม่น้ำนะคะ
ต้นหน่อไม้ หน่อยยาวๆนี่เขากินได้วะเนาะ นี่พี่น้อง เขาเอาวะฮะ
จากกัน
<laughs> แม่นบ่วะ นี่ครับ
นอนยังไงพี่น้อง
จะกินได้บ่ได้หรอครับบ่เคย
ซับไปอย่างเดียว
เพิ่นใส่มาสับครับ
อีเมียเพิ่นใส่มาสับนะคะ มากับหน้า
บ่เคย บ่เคยสับครับ แต่สิตลกตลกแน่
ซับบ่เป็น
ครับนอนนี่หวานครับจังสิ ที่สำคัญตาบ่เห็นหูครับตอนนี้
ไม่ได้ใส่แว่นตา
นอนหนึ่งเรื่องถึง ไม่ได้ปลูกครับมะลัก <laughs> เป็นใส่มะลัก
คนปลูกไม่ได้กินมาดิ
ครับ เรียนตาครับโอ๊ยตกคล้องตา อ้อมก็ค่อยไปทายเอาอันนั้นนะ ตอนผ้าไม่ไงปอก เรื่องเรื่องอะไรสิได้บ่แตกนั่งจริงปะ บอกอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย หลานสาวอยากเป็น
ว่าหันเกือบกระขาด
หลานสาวอยากเป็นยูทูบเบอร์พี่น้อง ยากน้ำหนาหน้า ผ้ามาซับหน่อใหม่อีก เงือบ
ซับกับซับบ่เป็นมัน
ซับบ่เป็นเกือบขาด
เก็บตกน้ำ
ตกห้องน้ำ นี่พี่น้องเขาซับเขาซับจังซี่นี่
อ๋อ ไปกับปูแล้วไปซับวันนี้มัน ค่ะหน่อไม้ หน่อหน่อยหน่อใหญ่ หน่อใหญ่ๆนี่เขากินได้บ่ <laughs> หน่อหน่อยเอาไปอันซับหนึ่งนะคะ
ว่าแม่นคนปล่อยมันขึ้นสูงบ่คือซับซับแล้วแล้วบ่
ฮะ
นอนยาวๆว่ามันเขาปล่อยมันขึ้นสูง
โมโหแล้วอีอีเมียเราว่าซับมาเหมือนเลยเราอะ
เออ
แสดงว่าเหมือนกับเหมือนของเราแล้ว
ก้อนนั้นเบิดเลยเด้เนาะ
เหมือนแล้ว บรรยากาศนี่อยู่ หน้าค่ะพี่น้อง
ไฟกัน พูดหูนะ โอ้ยผู้บ่าวหาหน่อใหม่ครับ
ผู้บ่าวหน่อย
นอนอยู่บ่เอาดอกง่ายๆ อุ้ย เออมันยาวเกิน เนี่ยหน่อนี้มันยาวเกินนะ
มันยาว
งั้นเราต้องเอาไว้แล้ว
มันนอนหน่อยๆแล้วไม่ตื่นสงสัยมันสิเป็นอันนี้ เป็นกอเป็นไม้ไผ่
นี่เอาไปครับเบิ้งนี่ครับพี่น้อง เอาบ่จังสีพี่น้อง
หน่อไม้พี่น้อง
โอ้แกนแห้งครับ
<laughs>
งามคักเลยครับงามบุญข้าม
หน่อใหญ่ๆอืม
บุญหัวบันห้อง โอ้ยเหงื่อออกเลยซ้ำ
<laughs>
เฮ็ดยังได้กินเนาะ
อืม
เอาก็ได้อยู่เลย ที่สิปล่อยไป
หึ
นอนข้างในเบิ่งเด็กเขาเอาบ่
นอใด
ง่ายง่าย
อยู่ข้างในนั่นบ่
เออง่าย
อืม
เอาอยู่บ่ รู้สึกปล่อยไป
ปล่อยไว้บ่หรือจั่งใด
ปล่อยไปก็ได้นะ
<laughs>
ที่จริงน้องใหม่แบบนี้เขาไม่ได้เอาไว้ครับ
บ่
เอาลงมันอีกนะ
อืม
เอาไว้มันก้อนใหญ่ก็ได้
อืม
อาลีอาลีว่ามีคนมา
หน่อไม้พี่น้อง หน่อใหญ่ๆเก็บไว้ร่วมกันไว้ก่อน ไว้ใส่สอบกลับบ้าน พี่น้องเบิ่ง พุ่นก็เป็นอันน้ำ ไปสูบใส่เขาเขาก็อยู่พุ่นพี่น้อง อันนี้ยาอีพ่ออีแม่เราปลูกไว้ ปลูกไว้ให้งัวกินนะคะ หญ้ายังหญ้าลูกเปียกับหญ้าหวาน แม่นบ่ล่ะ <laughs> หญ้าลูกเปียบ่ล่ะ มาปลูกก็พ้นอยู่เด้นี่ อันนี้เป็นหญ้าหวาน นะคะ เบิ่งพี่น้องเอาไว้ให้ปลูกให้งัวเด้นี่ เห็นบ่ พวน ผู้ใกล้ๆพุ่นก็เป็นหน้า อันนี้ก็หญ้าลูกเปียไว้ให้ปลูกให้งัวนะคะ ทางมา ไปหาคนสับหน่อไม้ก่อนพี่น้อง
ครับพ่อแล้วครับ
ว่าแล้วบ่
บ่ไหวขั้น
ขั้น มื่นโตคือจังข่อยอีก
ครับพ่อครับ
ไปพี่น้องเก็บใส่สอบสิกลับบ้านได้บัด เก็บใส่สอบกลับบ้านพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปเจอกันตอนกลับบ้านค่ะ เออ มีแต่หลุมพี่น้องห้างกลับบ้านไหม กล้องอาจจะสั้นนิดนึงนะคะนั่นแหละพี่น้อง หน่อไม้ค่ะ
ฮะ อ่อนมันเหมือนอืม
เมื่อนั้นแม่แม่ เมื่อ เมื่อบางทีลงไปเอาหน่อไม้มือกุลุกุลุกุลุลงไป เกือบกระขาด
เดี๋ยวขาดเลย บึ้มบึ้ม
หน่อไม้ค่ะพี่น้อง
อ่อน
เกือบกระขาด พ่อหน่อไม้ค่ะปูนหน้าไปแล้ว พ่อบอกกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ออกมาออกมา
อ้อมมะ
ชาแนล
อ้อมมะ Channel
บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบาย
กดติดตามนะ
กดติดตาม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย